ถวายบังคมเพคะพระเจ้าอา
ถวายบังคมพะยะค่ะ
เจริญสุข เจริญสุข ทุกวันนี้ พระเจ้าอาเองให้วันพระทัยเป็นเยี่ยงนัก เรื่องเอกาทศรส บอกว่าประพาสชนบท เพียงเวลา3 เดือนเท่านั้น บัดเดี๋ยวนี้ร่วงเลยเวลา ไป7 เดือน8 เดือน พระเจ้าอาเนี่ยให้วันพระทัยเป็นเยี่ยงนัก
หม่อมฉันเองก็หวั่นพระทัยเหมือนกันเพคะ กลัวว่าเสด็จพี่เอกาทศรส จะไปมีหญิงอื่น แล้วลืมรสสุวรรณไปแล้วก็ได้นะเพคะ
เอาเถิดรสสุวรรณ หลานเองอย่าคิดมาก เชื่อคำของอาอย่างไรเอกาทศรสต้องนิวัตกับพระราชวังเป็นแน่
เพคะพระเจ้าอา
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
เจริญสุข พูดถึงก็มาพอดี
จริงด้วยเพคะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะขอให้พระองค์ทรงมีอายุอย่าอยู่ยืนนานพระเจ้าค่ะ
เจ้าก๊อต ทำไมเจ้าพูดอย่างนี้
พูดผิดพระเจ้าค่ะ ขอให้พระองค์ จงมีอายุ อยู่อย่ายืนนานพระเจ้าค่ะ
แน่ เจ้าก็พูดคำเดิมนั่นแหละ
มันก็เหมือนกัน นั่นแหละพระเจ้าค่ะ
มันไม่เหมือนกันเป็นแน่ แต่เอาเถิด เสด็จพี่ใครอยากจะรู้นัก เอกาทศรส
พระเจ้าค่ะ
เจ้าบอกกับเสด็จพี่พระนเรศวร ว่าจะออกประพาสชนบท เพียงเวลา3 เดือนเท่านั้นแต่บัดเดี๋ยวนี้ เจ้าทั้งสอง ออกประพาสชนบท ไปจน7 เดือน8 เดือนเจ้าสองคนไปทำอะไรกันมา
คือก้ากระหม่อม
ไม่ ได้ไปมีลูกมีเมียมานะพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
นี่เจ้าก๊อต
พี่ก๊อตจะพูดทำไมเนี่ย
มันหมายความว่ายังไง มีลูกมีเมีย เจ้าไปทำอะไรกันมา
ไปมีคนละคนกันมา
แน่
เฮ้ย
ไอ้คนละคนเนี่ยมันหมายความว่ายังไง
หมาพระเจ้าค่ะ
หมาเขาเรียกเป็นตัว
นั่นแหละพระเจ้าค่ะ
เจ้าทั้งสองคน ไม่ได้ไปทำอะไรกันมาเป็นแน่ใช่ไหม
พระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่ข้าอยากจะรู้นัก บัดเดี๋ยวนี้ เสด็จพี่ก็ชราภาพมากนัก การปกครอง มันก็ต้องสืบเนื่อง มอบรัตนบัลลังก์ให้กับน้อง แต่การที่จะเป็นกษัตริย์ ต้องมีกฎมนเทียนบาน มีแก้วอยู่3 ประการ ประการที่1ก็คือบัลลังก์แก้ว ประการที่2ก็คือม้าแก้ว สำหรับประการที่3ก็คือราณีแก้ว สำหรับเสด็จพี่ จะขอ ยกพระลานหลวงรถสุวรรณให้เป็นราณีเทียบที่สำหรับเจ้า
พระเจ้าค่ะ
พี่ขอให้น้อง ปกครองเมือง ด้วยทศพิธราชธรรม จะมอบพระแสงให้กับน้องให้เจ้า ปกครองสืบต่อไปให้วันข้างหน้าเรื่องวิไร เพื่อบ้านเมือง ขอให้เจ้าปกครองเมืองด้วยทศพิธราชธรรม พี่หวังว่าน้อง คงจะครองรัก กันอย่างมีความสุข แต่จำเอาไว้ การปกครองบ้านเมือง เจ้าต้องใช้หลักธรรมด้วยทศพิธราชธรรมเพียงเท่านั้น สำหรับเสด็จพี่ ก็ชราภาพมากแล้ว พี่จะขอเข้าพักก่อนแล้วกัน ขอให้น้องครองรักกันอย่างมีความสุขแล้วกันนะ
พระเจ้าค่ะเสด็จพี่
ขอพระทัยเพคะพระเจ้าอา
รถสุวรรณ
เพคะ
เจ้าเข้าไปพักก่อน พี่เสร็จภารกิจว่าขานการเมือง และพี่จะตามเข้าไป
เพคะเสด็จพี่ เสด็จพี่อย่าทำงานหนักนะเพคะ เดี๋ยวพระวรกายของเสด็จพี่จะทรุดโทรมเอา
ขอบใจมากน้อง
หม่อมฉันเป็นห่วงเสด็จพี่นะเพคะ งั้นหม่อมฉันทูลลานะเพคะ
เฮ้ย ไอ้คุณหวัง
พะยะค่ะ
แล้วคำสั่งกู เดินทางไปที่หมู่บ้านเจ้าเจ็ดนอกเจ้าเจ็ดใน ไปจับตัวไอ้เวียด ลูกกำนันวังเป็นนักเลงหัวไม้ มาให้กูลงโทษ นี่คือพระแสงอัธยาสิทธิ์ รับไปเปรียบประหนึ่งว่าข้าเสด็จตามไปด้วย
พะยะค่ะ
เจ้าจงรับไป
ไอ้ก๊อตไปกับกู
ได้แม่พวงดวงเพียวเพียว แบบเดียวชนเดียวหยุดดื่ม หัวใจมันปล้ำคำว่าปื้ม น้องอย่าทำขึมใจแข็ง เมื่อมีความรัก มากสุรา เพราะกลัวเมียด่าร้องแดง
คนคดไม่ตายถ้าปลายตรง รักโลภกดหลงเลิกเล่า I love you อยู่ยาวๆกำหนดสองเราหลักแหล่ง น้องไม่ดอบชอบความดี หมดเรียนกับพี่ แสนแพง
แม่พวง แกน่ะวันวันอุ้มแต่หลาน ให้ฉันอุ้มลูกอย่างเดียวเลย ฉันขออุ้มหลานบ้างนะแม่พวง
แกก็อุ้มลูกแกไปสิ เด็กอะไรก็ไม่รู้ร้องไห้ทั้งวันทั้งคืนอยู่นั่นแหละดำก็ดำเหมือนพ่อมันเลยเนี่ย
ก็เพราะมันเหมือนฉันนี่ไง ฉันถึงอยากจะอุ้มหลาน
แกเลี้ยงลูกแกไปเถอะ ฉันจะเลี้ยงหลานฉัน ก็ได้เวลากินนมเอ26แล้วเนี่ย
ฉันก็จะพาลูกฉันไปกินน้ำข้าวกับแกเหมือนกัน
ไอ้ก๊อตนี่ใช่บ้านเจ้าเวียดไหม
ใช่ บ้านแหละ หลังเนี่ยแหละบ้านไอเวียดมันถ้าจำได้
ไอ้เวียดอยู่หรือเปล่า
เอ๊ะ แม่พวงนี่ใครมาเรียกพี่
ไม่รู้เหมือนกันสิ เสียงไม่คุ้นเลย
ไหนแกลองอุ้มลูกหน่อยสิ ใช่นี่บ้านฉันเองไอ้เวียดเข้ามาเลย ฮะทหารวัง
ใช่ข้ามีนามว่าขุนวัง
ท่านมาเรือนข้าได้ยังไง มีธุระอะไรกับข้าหรือเปล่า
ข้าได้รับคำสั่งจากพระเอกาทศรส ให้มาจับตัวเจ้าเข้าไปในเมือง
ข้าทำความผิดอันใดถึงต้องมาจับตัวข้า
ข้
เข้าสู่ในเมือง
าก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ แต่นี่คือคำสั่ง
ถ้าท่านไม่รู้ ไม่บอกเรา เราก็ไม่ไปกับท่าน
ท่านจะไปหรือไม่ไป
ข้าไม่ไป
ท่านจะไปหรือไม่ไป
ข้าไม่ไป
ถ้าท่านไม่ไปท่านก็ดูพระแสงนี่ซะ
ฮะพระแสง อ้าว
พี่เวียด พี่เวียดทำอะไรผิด
แม่พวง
ไอ้พวกนักเลงออกลาย
คราวนี้พี่คงจะไม่รอดแล้ว
อยู่เหนือกฎหมาย
แม่พวง
ดู หมิ่น
ดูลูกดูหลานให้ดีๆนะ
คนชั่วช้า
ถ้าพี่รอดตายพี่จะกลับมา
ทางชิน
พี่เวียด พี่อย่าไปเลย
จะอยู่ในแผ่นดิน ไม่ได้
พี่ว่าคราวนี้พี่คงไม่รอดแล้ว
จะจับเป็น
เพราะเขามีพระแสงมาด้วย
แล้วปัดป้อง เห็นทีจะต้องจับไป
พี่เวียดอย่าไปเลยพี่เวียด
บอกแม่ทูลหัวยามหัวห่าง ดูหลานไว้ข้างเคียงคู่
จ้ะพี่
หัวใจผัวยังฟังอยู่เจ้าอย่าเปลี่ยนคู่รักใคร โอ้แม่งามคำรำค่า อย่าผิดสัญญาเยื่อใย
พี่เวียด
แม่พวง ดูหลานไว้ให้ดีนะแม่พวง
พี่เวียด พี่เวียดอย่าไปเลย
คราวนี้พี่คงไม่รอดแล้วแม่พวง
พี่เวี
ผมไม่ไป
ยด
ผมไม่ไป
พี่เวียด
แม่พวงดูหลานไว้ให้ดีนะแม่พวง
ไอ้ก๊อตกระเทิบ
พี่เวี
ผมไม่ไปพี่ก๊อตผมไม่ไปผมไม่ไป
ยด
แม่พวงดูหลานด้วยดีๆนะแม่พวงถ้ารอดตายแล้วพี่จะกลับมานะแม่พวง
ก็จะทำ พี่เวียดอย่าไปพี่เวียด
ขอเดชะพะยะค่ะ บัดนี้ข้าพเจ้าได้จับตัวเจ้าเวียดมาถวายพระองค์แล้วพะยะค่ะ
ขอบใจมากท่านขุนวัง
ไอเวียดทำความเคารพ พระเอกอาทศรสปัดเดี๋ยวนี้
ถวายบังคมฮะไอ้แก้ว
มึงหยุดเลยนะ มึงหนีแม่งหาเรื่องตายซะแล้ว
เอ้าพี่ก๊อต พี่ก๊อตอยู่เขาด้วยเหรอเนี่ย
มึงอย่ามาเรียกกูว่าพี่ก๊อต กูนี่มาหันเล็ก ให้นะว่า จักรพันธ์อาคอยบุรีไว้
ยังไปแนะนำเขาอีก
พี่ก๊อตเป็นนักร้องแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็เรื่องของกู เนี่ย ไม่ใช่แก้ว เนี่ยพระเอกาทศรส
ถวายบังคมพะยะค่ะ
ไอเวียด มึงยังจำได้ไหมวะ กูเคยบอกกับมึงไว้ว่ายังไง บัดนี้ กูได้ขึ้นเป็นองค์พระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาแล้ว ถ้าอย่างนั้น ไอ้คุณวัง
พะยะค่ะ
จับตัวไอ้เวียด ไปประหารชีวิตชะ
พะยะค่ะ
ช้าก่อนพะยะค่ะ ขอได้โปรด
ไอ้เวียด ที่มึงทูลขอชีวิตกู มึงกลัวตายเหรอวะ
หาไม่ได้พะยะค่ะ ก็กระหม่อมไม่ได้กลัวตาย แต่ก็กระหม่อมยังมีห่วงอยู่ข้างหลังพะยะค่ะ
มึงห่วงแล้ววะ
ก็กระหม่อมยังห่วงหลานอยู่พะยะค่ะ
แล้วมึงเป็นใคร
หลานของก็กระหม่อม เป็นลูกของลำแพนที่เกิดกับไอ้แก้วพะยะค่ะ
ฮะ ไหนเองลองเล่ามาสิ เหตุการณ์มันเป็นยังไงมายังไง
ก็กระหม่อม รักผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง เธอให้นามว่าลำแพน ก็กระหม่อมได้สู่ขอไว้เรียบร้อยแล้ว เมื่อถึงเวลา ก็กระหม่อมก็ยกขันหมากไป แต่พอยกไปถึงบ้านลำแพน ก็ได้รู้ว่าลำแพนมีลูกมีผัว แล้วก็มีท้อง ด้วยความโกรธ ความอับอาย ความอาฆาต ก็กระหม่อม หมายจะฉุดลำแพนขึ้นบ้าน เพื่อที่จะเอาทำเมีย แต่พอมาถึงบ้าน ลำแพน ก้าวไม่พ้นขั้นบันไดขั้นที่3ท้องของลำแพน ไปกระแทกกับขั้นบันได ลำแพนได้คลอดลูกออกมาเป็นผู้ชาย และก็ได้ตกเลือดตายพะยะค่ะ
ฮะ ลำแพนตายแล้ว
หลังจากนั้น พอก็กระหม่อมได้รู้ ว่าลำแพนตาย ก็กระหม่อมไม่ได้ฆ่าลำแพนคนเดียว ฆ่าถึง2 คน คือแม่ของลำแพนและตัวลำแพนเอง ก็กระหม่อมสำนึกผิด ก็ได้เสียกับแม่พวง ช่วยกันดูแลหลาน มีลูกอยู่คนหนึ่ง แต่ก็กระหม่อมก็รักหลานมากกว่าลูก หวังไว้ในภายภาคหน้า จะให้หลานได้เรียนสูงๆให้เป็นเจ้าคนนายคน แต่ว่าตอนนี้ ก็กระหม่อมต้องมาตาย และอนาคตของหลาน ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรพะยะค่ะ
ไอ้เวียด ที่มึงเล่ามานั้น มันก็เกี่ยวกับชีวิตของกูทั้งนั้น ถ้าอย่างนั้น คดีนี้ ข้าจะขอตัดสินเอง ความชั่วเองก็มี ความดีเองก็มาก ความดีของเอง มึงเลี้ยงลูกของลำแพน ที่เกิดมากับไอ้แก้ว กูจะขอแต่งตั้งมึง ให้เป็นหลวงรามราชภักดี
ขอพระทัยพี่ค่ะ
ส่วนความชั่วของมึง กูจะขอกัดกั้นไว้ ให้มึง ทำงานอยู่กับกูเป็นเวลา20 ปี ยามใด ที่มึง ออกจากกำแพงเมืองแม้แต่ก้าวเดียว กูจะตัดหัวมึง
ชีวิตล้มลุกทุกขระหาบ ดวงมาขยับ รับยศ รอวันหน้า ฟ้า กำหนด คืออนาคต ของข้า พึ่งทางพระ ธรรมพอ ความดีมาต่อ ชะตา แม่พวงถ้าไม่ตายเราคงได้เจอกัน แต่ตอนนี้ฉันต้องทำงานอยู่ในพระราชวังเป็นเวลา 20 ปี ถ้าครบ 20 ปีเมื่อไหร่ฉันจะต้องกลับไปหาแม่พวงให้ได้
ส่งเสียง วิงวอน กราบไหว้ สิบนิ้ว น้องนาย คำนับ ด้วยไมตรีจิต มิตรภาพเคียงฟ้า ขอกราบร้องเกริน มาช่วยสร้างฝัน อันเพอร์เฟก ให้กับพระเอก เคียงฟ้า ไม่มีรางวัล ผมก็ไม่ว่า ขอเพียงพระยา ห่างเหิน จงช่วยศรัทธาสาธก แม่ยายแม่ยกทวนยานอย่าให้น้องนายคอยนานหรือแกล้งมองผ่านผิวพรรณหนูเที่ยวแรมร้านร่อนเร่ ใช้ศิลลิเก หากินผมนำเอาศาสตร์ นาฏศิลป์มาเที่ยวหากินร้องเกิน ผมขอ อวยพร แฟนๆนะครับให้ท่านได้รับเงินล้าน ให้ถูกหวย รางวัล มีแต่ คนสรรเสริญ ถ้าหากภูรินทร์แสดงถูกอารมณ์ จะหา มาชม กราบเชิญ เมื่อเสดิมเริ่มอดีต ชีวิตของข้าอุไร เกิดมานั้น ไรซึ่งพ่อขาดไปด้วยแม่ มีแต่เพียงแม่ป้าพวงเท่านั้น ที่คอยดูแลอุไรนั้น มาตั้งแต่ยังแบเบาะหรือยังตั้งแต่เด็กๆมีพี่เวียง แท้ที่จริงแล้ว เขาเป็นน้องของข้าอุไร แต่เขาชอบโอ้อวด ว่าเขานั้นเป็นพี่ อุไรไม่อยากจะเถียง ก็เลยเรียกพี่เวียงมาโดยตลอด